สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอสื่อการสอน GSP เรื่อง ตู้กดขนมนะคะ ซึ่งเป็นตู้กดขนมสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ โดยสมาชิกกลุ่มของพวกเรานะคะ มีดังต่อไปนี้ 1 นะคะ นายภูณิภัทร กาศก้อง รหัสนักศึกษา 6640107127 นะคะ 2 นะคะ นางสาวจุฬาลักษณ์ จันทิชัย รหัสนักศึกษา 6640107204 และ 3 นะคะ ดิฉันนางสาว Supitsara Thammarote รหัสนักศึกษา 6640107216 นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนรู้เรื่องสมการตัวแปรเดียวกันก่อนได้เลยค่ะ
การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว คือ สมการที่มีตัวแปรไม่ทราบค่า และเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็น 1 ตัวแปรอาจจะมีอยู่ข้างใดข้างหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับ หรืออาจจะมีอยู่ทั้งสองข้างเลยก็ได้ ถ้าจัดให้อยู่ในรูปผลสำเร็จจะได้ว่า ax บวก b เท่ากับ c a บวก x เท่ากับ b a ลบ x เท่ากับ b โดยที่ x เป็นตัวแปร a b และ c เป็นค่าคงที่ และ a ต้องไม่เท่ากับ 0 สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวจะมีคำตอบเพียงค่าเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือจำนวนที่เมื่อนำไปแทนค่าบนตัวแปรในสมการแล้วทำให้สมการนั้นเป็นจริง การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยว จะต้องใช้สมบัติการเท่ากันของจำนวน ที่บอกว่าจำนวนสองจำนวนที่เท่ากัน เมื่อเพิ่มหรือตัดออกเท่ากันย่อมเท่ากัน ซึ่งสมบัติการเท่ากันได้แก่ ข้อที่ 1 12 บวก x เท่ากับ 20 วิธีทำคือ 12 บวก x เท่ากับ 20 นำลบ 12 มาบวกเข้าทั้งสองข้าง จะได้ว่า 12 บวก x ลบ 12 เท่ากับ 20 ลบ 12 ดังนั้นจะได้ x เท่ากับ 8 ข้อที่ 2 3x ลบ 5 เท่ากับ 10 วิธีทำคือ 3x ลบ 5 เท่ากับ 10 นำ 5 มาบวกเข้าทั้งสองข้าง จะได้เป็น 3x ลบ 5 บวก 5 เท่ากับ 10 บวก 5 จะได้ 3x เท่ากับ 15 นำ1ส่วน3มาคูณเข้าทั้งสองข้าง จะได้เป็น 3x คูณ1ส่วน3เท่ากับ 15 คูณ1ส่วน3 ดังนั้น x จึงเท่ากับ 5
ตู้กดขนมของเรานะคะ จะมีขนมทั้งหมด 5 อย่างนะคะ ได้แก่ ยาคูนะคะ เลซี่นะคะ พิกเลสนะคะ แล้วก็ชีโตสนะคะ และสุดท้ายนะคะ พิกกี้ค่ะ โดยขนมแต่ละชิ้นนะคะ ก็จะมีโจทย์สมการตัวแปรเดียวนะคะ ที่แตกต่างกัน ในโจทย์ของยาคูนะคะ จะเป็นโจทย์ที่อยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับ c โดยที่ b และ c นะคะ จะเป็นค่าตั้งแต่ 0 ถึง 9 ค่ะ ต่อมานะคะ lazy นะคะ lazy จะเป็นโจทย์ในรูปแบบของ ax บวก b เท่ากับ c โดยที่ b กับ c นะคะ เป็นค่าตั้งแต่ 0 ถึง 99 ค่ะ ต่อมานะคะ pink red นะคะ pink red นะคะ อยู่ในรูป ax ลบ b เท่ากับ c โดยที่ b และ c มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 9 ค่ะ ต่อมานะคะ ชีโตส ชีโตสอยู่ในรูป ax ลบ b เท่ากับ c โดยที่ b และ c มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 99 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ พิกกี้นะคะ พิกกี้อยู่ในรูป 2 ax บวก b เท่ากับ c โดยที่ b และ c มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 999 ค่ะ ต่อมานะคะคือวิธีการเล่นตู้กดขนมของเรานะคะ 1 นะคะ ให้นักเรียนนะคะกดสั่งขนมที่ต้องการค่ะ ตัวอย่างนะคะ เราเลือกขนมเป็นเลนะคะ ก็จะได้โจทย์ที่ส่งออกมาคือ 8x บวก 93 เท่ากับ 64 นะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ ลองทำว่าจะได้คำตอบเป็น 23.86 27.67 ลบ 3.63 5.75 หรือลบ 26.96 นะคะ หากนักเรียนได้คำตอบเป็น 5.75 นะคะ จะขึ้นแสดงผลว่า incorrect นะคะ หรือหมายถึงว่าคำตอบที่นำเอามาใส่ในปากน้องแมวนะคะ เป็นสิ่งที่ผิดค่ะ ให้นักเรียนสามารถกดดูเฉลยได้นะคะว่าทำไมคำตอบที่นักเรียนวางไว้ถึงผิดนะคะ ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้นะคะ 8x บวก 93 เท่ากับ 64 เราก็จะบวกลบ 93 เข้าทั้งสองข้างของสมการ จะได้เป็น 8x บวก 93 ลบ 93 เท่ากับ 64 ลบ 93 นะคะ ก็จะได้ 8x เท่ากับลบ 29 นะคะ จากนั้นนะคะเราจะคูณเข้าทั้งสองข้างโดยจำนวนที่เท่ากันก็คือ1ส่วน8นะคะ ก็จะได้เป็น 8x คูณ1ส่วน8เท่ากับลบ29คูณ1ส่วน8ก็จะได้ x อยู่ที่ประมาณลบ 3.63 นะคะ ซึ่งแปลว่าตอบลบ 3.63 ค่ะ ในกรณีที่นักเรียนสั่งอย่างอื่นและตอบถูก เช่นข้อนี้นะคะ 4x ลบ81 เท่ากับ 7 นะคะ เราก็จะย้ายข้างสมการ บวกเข้าทั้งสองข้างของสมการ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้คำตอบเป็น 22 นะคะ เมื่อคำตอบขึ้นว่า correct นะคะ ให้นักเรียนดูที่ตู้กดน้ำนะคะ หากคำตอบของคุณขึ้นว่า correct กรุณากดที่นี่
ต่อไปจะเป็นการสุ่มตัวเลขเพื่อเลือกของรางวัลนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าของรางวัลที่เราสุ่มได้คืออะไร ตัวอย่างเช่น เมื่อเรากดสุ่มเลือกรถของคุณ แล้วหมายเลขที่เราสุ่มได้คือหมายเลข2นะคะ เราก็จะกดที่ตรงเริ่มของหมายเลข2เพื่อให้รถของเราไปถึงจุดหมาย แล้วเราจะทราบว่าของรางวัลที่เราได้คืออะไรค่ะ